สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่ 25 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 วันนี้ให้ชื่อว่าประชาธิปัตย์ร้าวลึก 21 สส งัดข้อชวน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับ กรองสถานการณ์บอกว่าประชาธิปัตย์อีรุงตุงนางทั้งพรรคนะครับภายหลังจากที่สส 16 คนเนี่ยโหวตสวนมติพรรค ที่ให้งดออกเสียงในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีสสทั้ง 16 คนเนี่ยโหวตให้ความเห็นชอบกับเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี แล้วก็ยังมีสสอีก 21 เสียงซึ่งเป็นเสียงข้างมากของประชาธิปัตย์เนี่ยอยากจะไปร่วมรัฐบาล ส่วนเสียงข้างน้อยแต่เป็นเสาหลักของพรรคมาโดยตลอด อย่างชวนหลีกภัย อย่างบัญญัติบรรทัดฐานอย่างจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์กลับไม่ต้องการที่จะไปร่วมรัฐบาล จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพรรคการเมืองอื่นอะไรๆมันก็คงจะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเพราะมีลักษณะเป็นพรรคแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่สำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาซึ่งสุดท้ายปลายทางของการต่อสู้เนี่ย ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งระเห็จพ้นพรรคไปเช่นเดียวกับความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้สสของกลุ่มเฉลิมชัยศรีอ่อน 21 คน กำลังขับเคลื่อนในสภาโดยเดชอิศขาวทอง ซึ่งเป็นรักษาการรองหัวหน้าพรรคและก็ดูแลภาคใต้อยู่ด้วย จากนักเลงสนามการเมืองระดับท้องถิ่นก้าวเข้าสู่การเล่นการเมืองระดับประเทศปากก็บอกว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน แต่การกระทำเนี่ยเขาก็รู้กันทั้งบางนั่นแหละครับว่ากระเสือกกระสนกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะข้ามขั้วไปร่วมรัฐบาลกับสสต่างค่ายเขาเมาส์กันให้แซดเลยนะครับว่าบินไปพบกับทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกง แถมก่อนที่จะโหวตเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยังอุตส่าห์ดอดไปคุยกับผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยทำตัวเป็นคนมีศักดิ์ศรีน้อยขอเป็นอะไรให้เขาในยามที่เขาเรียกหา เรื่องนี้จริงหรือไม่จริงเนี่ยก็ดูที่ประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันก็ตรงที่ว่าเพื่อนต่างค่ายกอดคอกงเล่ากันได้ดีแต่ตัวเองเนี่ยกลับมานั่งซดน้ำใบบัวบกซดน้ำแห้วเพื่อนฝั่งเดียวกัน ทั้งภูมิใจไทย ทั้งพลังประชารัฐ ทั้งรวมไทยสร้างชาติได้ดิบได้ดีมีเก้าอี้เสนาบดีก็อยากจะได้กับเขาบ้างหวังว่าจะถอนทุนแล้วเก็บแต้มบุญใหม่เพื่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยที่ไม่สนใจการต่อสู้ระหว่างคนที่ชื่อชวนหลีกภัยกับระบอบทักษิณเลย ในทางกลับกันเนี่ยนะครับเดชอิศและกลุ่มสสประชาธิปัตย์ส่วนใหญ่กลับมองว่าอย่างนี้ เดชอิศบอกว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเขารวบรวมเสียงได้เกิน250เสียง แล้วก็เป็นรัฐบาลสมานฉันท์กปปส.เนี่ยเคยขับไล่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร หรืออย่างกลุ่มเพื่อนเนวินชิดชอบเนี่ยเคยเป็นงูเห่าออกจากพรรคภูมิใจไทยมาโหวตให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี เขายังมาสมานฉันท์กันได้แล้วเราเนี่ยเป็นประชาธิปัตย์ยุคใหม่ทั้งหมดไม่เคยใส่เสื้อเหลืองไม่เคยใส่เสื้อแดงไม่เคยมีความขัดแย้งเราไม่ควรจะมารับมรดกความขัดแย้งต่อจากรุ่นเก่าๆเดชอิศให้สัมภาษณ์เอาไว้อย่างนี้นะครับ ด้วยความคิดเห็นที่แตกต่างในครั้งนี้แหละครับมันจะนำไปสู่ความแตกแยกแล้วก็ความร้าวลึกภายในพรรคประชาธิปัตย์ คำให้สัมภาษณ์ของเดชอิศเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานอย่างดีเลยทีเดียวนะครับที่จะฟ้องว่าต่างฝ่ายต่างก็ไม่ต้องการมองหน้ากันอีกแล้วนะครับ เดชอิศบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าความจริงแล้วการขับออกจากพรรคเนี่ยต้องมีสสร่วมกับกรรมการบริหารพรรคแล้วก็เป็นมติ3ใน4นะครับ แต่มาดูไปดูมาสสกับกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่จะอยู่ตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขับใครกันแน่ ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเสียงส่วนใหญ่อยู่นี่เกือบทั้งหมดดังนั้นจะขับกันยังไงล่ะครับ นี่เป็นคำพูดของเดชอิศนะครับ ขณะที่สถานการณ์ของฝั่งในหัวชวนนี่ก็ย่ำแย่เหมือนกัน คนในอดีตที่คอยเป็นกำลังเสริมทัพให้ในการเลือกตั้งคราวที่แล้วหมาดๆเนี่ยปรากฏว่าสอบตกยกแผงเลย เลยทำให้กำลังเนี่ยอ่อนแรงลงไปมีเพียง3คนเท่านั้นแหละครับที่อยู่ในฝ่ายนี้ มีบัญญัติมีจุรินทร์มีสรรเพชรบุญญามณี ซึ่งเป็นสสสงขลาและเป็นบุตรชายของนิพนธ์บุญญามณีรักษาการรองหัวหน้าพรรค มีคนวิเคราะห์อย่างนี้ครับบอกว่าตอนนี้ชวนหลีกภัยเนี่ยสิ้นมนต์ขลังแล้วหรือเปล่า คนใต้ที่รักและเคารพก็ร่อยหรอลงไปตามกาลเวลา ปักใต้วัยกลางคนถึงคนรุ่นใหม่ที่เติบโตขึ้นมาแทนที่ในยุคทุนนิยมเนี่ยเขามองเรื่องปากท้องมาก่อนเรื่องอุดมการณ์เนี่ยเอาไว้ที่หลัง ดังนั้นเนี่ยนะครับวิถีทางที่ชวนเคยหาเสียงจึงมีคนฟังน้อยลงไปเรื่อยๆกว่าจะท่องแท้และได้ตระหนักถึงภยันอันตรายธุรกิจการเมืองก็คงต้องเห็นโลงศพซะก่อนนะครับ ปลายทางของความขัดแย้งครั้งนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าจะจบลงด้วยรูปแบบไหน ครั้นจะอ้างว่ากลุ่ม 21 สสสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียงในการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมเพื่อขับกลุ่มนี้ออกไปเนี่ยก็คงพูดได้ไม่เต็มปากนัก เพราะว่าตามกฎหมายรับรองให้เป็นเอกสิทธิ์สสแต่ถ้าเกิดสสทั้ง 21 คนยังอยู่พรรคประชาธิปัตย์ก็จะอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นก้อนกรวดในรองเท้าซึ่งกันและกัน พรรคย่ำอยู่กับที่ไม่ไปทางไหนสักทางหนึ่ง ก็ได้แต่หวังนะครับว่าคารมโมเดลเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์นะครับถ้าเกิดยังจำกันได้ สภาชุดที่แล้วคารมพลพรกลางซึ่งเป็นสสตัวอยู่พรรคก้าวไกลแต่หัวใจทั้ง4ห้องเนี่ยไปอยู่ภูมิใจไทย ประชุมสภาคราวใดเจ้าตัวก็จะไปนั่งเก้าอี้โซนภูมิใจไทยอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาดูการต่อสู้กันเองของประชาธิปัตย์ในครั้งนี้นะครับว่าใครจะอยู่และใครจะไป